วันนี้ผมมาแนะนำธุรกิจ Happy Franchise นะครับ เกี่ยวกับแฟรนไชส์ก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรนะครับ ซึ่งในหมวดนี้ผมจะกล่าวถึง Happy Real Estate นะครับ Happy Real Estate เนี่ยครับเป็นการประกอบโกดังนะครับอาคารนะครับภายในโรงงานและไปติดตั้งที่หน้างานนะครับ โดยวิธีการนะฮะ เราจะผลิตชิ้นส่วนทุกอย่างจากโรงงานและไปติดตั้งที่หน้างานนะครับทำให้ลูกค้านะครับที่จะเช่าโกดังกับเราเนี่ยนะครับ สามารถได้ขนาดโกดังตามที่เขาต้องการและระยะเวลาไม่นานมากนะครับ ท่านสามารถเลือกขนาดอาคารประตูอยู่ตรงไหนหน้าต่างอยู่ตรงไหนได้ในตำแหน่งที่ท่านต้องการได้นะครับ โดยโครงการของเราปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราพัฒนาโครงการ ทั้งหมดครอบคลุมนะครับ ทุกพื้นที่ในกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมด ยี่สิบเก้า โครงการนะครับ โดยอาคารขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสามพัน ตารางเมตรนะครับ โดยขนาดอาคารนะครับกว้าง นะครับ ก็ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ ความยาวตามที่ท่านต้องการนะครับ เรามีโกดังให้เช่านะครับที่ ระยองนะครับ ที่ ชลบุรีนะครับ อมตะนครนะครับ นิคมปิ่นทองนะครับ แหลมฉบัง หรือหรือแล้วแต่กรุงเทพปริมณฑลหรือพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ก็เราพัฒนาโกดังให้เช่าได้ทุกพื้นที่นะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเช่าที่ดินนะครับ อยากอยากจะเช่าโกดังนะครับ ท่านก็สามารถติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายของเราได้นะครับ ในขณะที่ท่านต้องการ โดยระยะเวลาการรอนะครับ ก็ประมาณ สอง เดือนนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้ท่านประหยัดนะครับ ปัญหาของการเช่าโกดังสำหรับลูกค้าโดยส่วนมากก็คือขนาดอาคารไม่ตอบโจทย์สำหรับ Happy Real Estate เนี่ยนะครับ ท่านสามารถกำหนดขนาดอาคารตามความต้องการของท่านได้ หรือในอนาคตนะครับ หากท่านต้องการขยายอาคารหรือว่าเพิ่มเติม ท่านก็สามารถสั่งให้เราสร้างได้นะครับ ในขนาดที่อาคารที่ท่านต้องการนะครับ โดยเราสามารถก่อสร้างนะครับ เพื่อให้เช่ากับท่านภายในระยะเวลาไม่เกิน สอง เดือนนะครับกับนวัตกรรมการก่อสร้างสำเร็จรูปที่โรงงานนะครับ เราหวังว่านะครับจะได้ร่วมใช้บริการกับท่านนะครับ เกี่ยวกับโกดังให้เช่านะครับ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ